เราเริ่มกันที่เรื่องของระบบวิจัยสุขภาพกับการพัฒนาประเทศ พอเราพูดถึงเรื่องการพัฒนาประเทศเนี่ย หนีไม่พ้นเราจะต้อง พูดถึงเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นับถึงวันนี้เนี่ยเราเริ่มต้นกระบวนการพัฒนาประเทศที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาเข้าสู่ความทันสมัย นะเข้าสู่ความทันสมัยเข้าสู่การเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยตั้งแต่พ.ศ. 2504 ขณะนี้เราอยู่แผนที่ 12 ปีที่ 1 ถ้าภาพนี้เนี่ยจะเป็นภาพสะท้อนการพัฒนา 10 แผนที่ผ่านมา 10 แผนที่ผ่านมาก็คือ 50 ปี ครึ่งของ 50 ปีก็คือ 5 แผนผ่านไปเนี่ย มันเริ่มมีสัญญาณแล้วว่าทำอย่างนั้นเนี่ยมันไม่สามารถสร้างกระบวนการพัฒนาได้ทุกหย่อมหญ้าอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมได้การเติบโตก้าวหน้าเนี่ยไม่สามารถกระจายไปอย่างทั่วถึง การทำแผนก็จะเริ่มเป็นแบบที่มีข้างล่างขึ้นข้างบนมาเจอกันด้วยแต่ข้างบนลงล่างก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะคะ นั้น50 ปีครึ่งหนึ่งเนี่ยบนลงล่างอย่างเดียวเลย อีก 25 ปีถัดมารวมถึงช่วงปัจจุบันเนี่ยก็จะเริ่มมีจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนด้วยนะคะพวกเราที่ทำงานอยู่อาจจะอยู่หน้างานเนี่ยก็จะเริ่มมีส่วนในการที่จะทำแผนพัฒนาหรือว่ามีข้อเสนอการแก้ปัญหาในเชิงระบบของประเทศด้วยนะคะ วิธีการทำแผนในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแผนงานรายโครงการคือทำแบบตรงไปตรงมามากเลยในช่วงแรกๆนะคะแล้วก็ค่อยๆเป็นรูปแบบแผนแบบสาขาแบบสหสาขาแล้วก็มาสู่การเป็นแผนบูรณาการมากขึ้น แผนที่แม้เป็นบูรณาการแล้วในช่วงแรกๆก็ยังค่อนข้างเป็นแผนคล้ายๆกับแผนปฏิบัติการคือเป็นลักษณะคล้าย implementation คล้าย operation จนกระทั่งมาถึงประมาณแผน8เนี่ยก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการเป็นแผนเชิงกลยุทธ์แผนเชิงยุทธศาสตร์มากยิ่งขึ้นจนถึงวันนี้เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนแล้วว่าเรามีทั้งแผนยุทธศาสตร์ ในแผนยุทธศาสตร์ก็มีกลยุทธ์และขณะเดียวกันเราก็จะไปมีแผนปฏิบัติการด้วยถ้าทุกหย่อมหญ้าเนี่ย ทำแผนปฏิบัติการแล้วสอดคล้องกับภาพใหญ่เลยเนี่ยมันจึงจะเกิดการเห็นการเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์เพื่อแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบ
เราจะเห็นว่าจากแผนที่ 1 จนกระทั่งตอนนี้เราแผนที่ 12 เนี่ย เราก็พบว่าเราอยู่ในภาวะที่เรียกว่าติดกับดักนะคะไอ้ติดกับดักที่ว่าเนี่ยเขาก็ สามารถจะแจกแจงได้ในเป็น3ประเภทของกับดัก อันแรกเนี่ยที่พวกเราอาจจะคุ้นเคยก็คือกับดักของการเป็นประเทศที่ มีรายได้ปานกลาง ในโลกนี้เขาก็จะแบ่งว่าเป็นประเทศที่มีรายได้น้อยรายได้ปานกลางแล้วก็รายได้สูง ของเราเนี่ยจากเดิมเลยเนี่ยเราเป็นประเทศที่ยากจนประเทศรายได้น้อยเราก็พัฒนาในเชิงของเศรษฐกิจเนี่ย มาพอสมควรเลย50กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยกระดับขึ้นมาเป็นรายได้ปานกลางแต่ว่าถึงตรงนี้เราค่อนข้างติดอยู่นานเราไม่สามารถก้าวกระโดดขึ้นไปเป็นประเทศที่มีรายได้สูงได้ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยบนกับดักอันนี้เนี่ยเราก็ยังมีกับดักซ้อนอยู่อีกก็คือกับดักในเรื่องของ ความเหลื่อมล้ำที่ว่านี้คือรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาของเราเนี่ยมันก็มีการกระจายตัวที่ไม่ดีพอกระจายตัวไม่ดีเนี่ยเราก็จะมีคนที่มีเศรษฐฐานะที่ยากจนมีเงินได้หรือว่ามีร่ำรวยเนี่ยไม่เท่ากันคือช่องว่างมันกว้างคนส่วนใหญ่เนี่ยยังมีรายได้ปานกลางถึงน้อยคนจำนวนน้อยเท่านั้นที่มีรายได้สูง ใน2กับดักเนี่ย มันก็ไปสู่กับดักที่3คือกับดักที่ว่าด้วยเรื่องของการที่จะเป็นประเทศที่ก้าวเข้าสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนได้หรือไม่สิ่งแวดล้อมเราจะมีปัญหาหรือไม่อย่างไรนี่การจะทำให้เกิดกระบวนการที่เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องได้และบรรลุเป้าหมายได้เนี่ย เราก็จะต้องลงรายละเอียดการลงรายละเอียดเนี่ยก็จะลงรายละเอียดเป็นผ่านแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นช่วงละ5ปีนะคะ แผนชาติ ถือว่าเป็นแผนแม่บทแต่ขณะเดียวกันก็จะมีหลายมิติใช่ไหมคะในหลายมิติเนี่ยเราก็จะเกี่ยวข้องอยู่2มิติมิติแรกคือมิติที่ว่าด้วยเราเป็นองค์กรวิจัยนะคะองค์กรวิจัยเนี่ยก็จะต้องอยู่ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ของการวิจัย กับอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราเป็นองค์กรด้านสุขภาพเราก็อยู่ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาสุขภาพของประชาชน ซึ่งในเรื่องของการพัฒนาสุขภาพประชาชนเนี่ยเราก็จะมีอยู่2ส่วนที่ต้องคำนึงอย่างลงรายละเอียดเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการที่จะทำให้ ทุนมนุษย์ของเราหรือประชาชนของเราเนี่ยมีคุณภาพ การมีคุณภาพอันหนึ่งพื้นฐานเลยก็คือเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะคะ ในอีกด้านหนึ่ง ด้านสุขภาพของเราเนี่ยเราก็ต้องเน้นว่าสุขภาพดีก็ต้องดีอย่างทั่วหน้าไม่ใช่ดีแบบดีบ้างไม่ดีบ้างคนที่โอกาสดีก็เข้าถึงโอกาสดีก็เข้าไม่ถึงนั้นตรงนี้เราก็ต้องดูเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางสังคมหรือว่าการที่เขาจะมีโอกาสที่จะมีสุขภาพดีอย่างเท่าเทียมกันอันนี้ก็คือเป็นกระบวนการพัฒนาแล้วก็ที่เกี่ยวพันมากับเรา
การเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพทุนมนุษย์ลองมาดูนิดนึงว่าถ้าลงไปในรายละเอียดแล้วเราพอจะเห็นอะไรไหมนะคะมันก็พอจะเห็นบ้างนะคะอย่างเช่นเขาบอกว่าเขาตั้งเป้าหมาย ในยุทธศาสตร์ที่1เนี่ยจะส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยมีการพัฒนาทักษะทางสมองและทักษะทางสังคมที่เหมาะสมอย่างเงี้ยโอ้ยมีงานวิจัยเยอะมากตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำหรือระดับปฏิบัติหน้างานนะคะ เรื่องของทักษะการคิดวิเคราะห์การคิดสร้างสรรค์ทักษะการทำงานการใช้ชีวิตที่พร้อมเข้าสู่ตลาดการทำงานนะคะเรื่องของการลดปัจจัยเสี่ยงสุขภาพให้ทุกภาคส่วนคำนึงถึงผลกระทบด้านสุขภาพ มันจะเขียนไว้กว้างๆแบบเนี้ย พอเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็จะไปดูว่ามันสอดคล้องกับตรงไหนนะคะ ผลักดันให้สถาบันทางสังคมมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศอย่างเข้มแข็งนะคะหรือว่าตัวชี้วัดที่เขายกขึ้นมานะคะ IQ เด็ก ไม่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานเด็ก 70% EQ ไม่ต่ำกว่ามาตรฐานคะแนนพิซซ่า ทางด้านการศึกษานะคะ เราของเราจะต้องเกินกว่า500นะคะการอ่านเป็นอันที่บอกว่ามันจะมาเพิ่มเรียกว่าศักยภาพของมนุษย์เนี่ยเป็นทุนมนุษย์เนี่ยที่สามารถจะเรียนรู้และทำความเข้าใจ ด้วยตัวเองได้มากยิ่งขึ้น เฉพาะในเรื่องของ การสร้างประชากรรุ่นใหม่เนี่ยการคลอดในผู้หญิงกลุ่ม 15 และ 19 ปีเนี่ยเขาอยากจะให้ลดลง แล้วก็ทุกการเกิดเนี่ยเป็นการเกิดที่ไปสู่การมี ประชากรที่มีคุณภาพนะคะ ด้านคดีอาญาอะไรต่างๆเนี่ยลดลง แต่ตรงนี้นี่ เราต้องไปตามดูอีกว่ามันจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเราคือกลุ่ม vulnerable ทั้งหลายเนี่ยเรื่องความรุนแรงเรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มพวกนี้เหมือนกัน ก้อนนี้เรื่องความเป็นธรรมที่บอกว่ามันเกี่ยวกับเราเนี่ยคือนี่ไงคะ การกระจายการให้บริการของภาครัฐ ถ้าใครทำเรื่อง Health Service Research ก็อยู่ตรงนี้เลย แม้แต่เรื่องกำลังคน การกระจายกำลังคนเพื่อให้เกิดระบบงานก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ คนทำพัฒนา delivery model ทั้งหลายทำ benefit package ก็จะอยู่ในกลุ่มประมาณแบบนี้เหมือนกันนะคะ การเข้าถึงบริการอะไรเป็นปัญหาอุปสรรคในการเข้าถึงบริการ มันอาจจะไม่ใช่แค่ทางซีกของ provider เท่านั้นนะ แต่มันปัจจัยของทางด้านผู้รับบริการด้วยเหมือนกัน อันนี้สามารถมองความเชื่อมโยงของงานที่เป็นความถนัดหรือเป็นความเชี่ยวชาญของตัวเองได้
ที่ในทั้งหมดเนี่ย เราก็มาดูว่าเราเป็นองค์กรวิจัยด้านระบบสุขภาพ อะไรคือปัญหาของระบบวิจัยที่ผ่านมา ปัญหาสำคัญที่สุดของเราเลยเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่เคยมีการวิจัยหรือว่าไม่มีงบประมาณสำหรับการทำวิจัยซะเลย แต่ปัญหาของเราคือเราไม่สามารถเอาผลการวิจัยเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศได้ อย่างเต็มที่นะคะ ซึ่งอะไรล่ะทำให้เราไม่สามารถเอาผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้ อันแรกสุดเลยเนี่ยคือจะต้องบอกว่าโจทย์วิจัยของเราเนี่ย มันสอดคล้องกับปัญหาที่เรามีหรือเปล่า ถ้าเราสามารถทำโจทย์วิจัยที่สอดคล้องกับปัญหาของเราได้ มันก็เป็นขั้นแรกเนาะที่เราจะบอกว่าเราจะมีความรู้ที่จะเอาไปสู่การใช้ได้ แต่ว่าตรงนี้มันก็ยังมีปัญหาตามมาอีกว่าเรามีบุคลากรวิจัยที่เพียงพอไหม บุคลากรวิจัยอาจจะหมายถึงนักวิจัยสาขาต่างๆนะคะแต่เท่านั้นนะไม่พอนักวิจัยจะทำวิจัยอย่างสามารถให้บรรลุเป้าหมายได้เนี่ยเขาจะต้องมีบุคลากรส่วนอื่นเนี่ยเข้ามาสนับสนุนซึ่งตรงนั้นเราเรียกว่านักบริหารจัดการงานวิจัยนักบริหารโครงการวิจัยนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นส่วนที่เป็นองค์ประกอบของการที่เราไม่ได้ใช้ความรู้ไปในการพัฒนาเท่าที่ควรนี่คือเรื่องของ โครงสร้างพื้นฐานของการวิจัย เรามีคน แต่เราไม่มีโครงสร้างของการทำงานเราไม่มีฐานแลบที่มีคุณภาพมาตรฐานเราไม่มีระบบสนับสนุนที่เป็นหน่วยงานที่รองรับ มันก็ไม่สามารถทำให้เราขับเคลื่อนงานวิจัยที่เป็น เรียกว่าอะไรแผนใหญ่ๆได้นะคะ ส่วนถัดมานี่ก็จะเป็นเรื่องของ งบประมาณการวิจัย งบประมาณการวิจัยเนี่ยเราไม่ได้ยกขึ้นมาเป็นประเด็นแรกแต่ว่าก็เป็นประเด็นสำคัญ ที่เราไม่ได้ยกประเด็นแรกเพราะว่าถ้าเราไม่แก้เรื่องของคนเราไม่แก้เรื่องของโครงสร้างเนี่ยได้เงินมาเราก็ยังไม่สามารถจะขับเคลื่อนได้นะคะนั้นแต่ว่าเงินไม่ใช่สำคัญ ที่สุดแล้วถ้าเรามีคนเรามีโครงสร้าง งบประมาณก็จำเป็นจะต้องลงทุนมากกว่านี้ ขณะนี้ประเทศไทยใช้เงินสำหรับการวิจัยพัฒนาเนี่ยเพียงแค่ประมาณ 0.5% ของ GDP นั้นเป้าหมายแผน 20 ปีเนี่ยเรามุ่งจะให้สามารถยกระดับขึ้นมาได้เป็นมูลค่า 1.5% ของ GDP ซึ่งอันนี้มันจะเป็นไก่กับไข่นะคะ เงินก็ลงค่อยๆลงมา พัฒนาโครงสร้างพัฒนาคนทำโจทย์วิจัยให้มันตรงกับปัญหา แล้วก็เอาความรู้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้ได้ ส่วนที่เป็น infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานกับบุคลากรการวิจัยนี่แหละ จะเป็นตัวช่วยกันทำให้งานวิจัยได้ทำแล้วผลงานวิจัยได้เอาไปใช้ในการพัฒนาประเทศ ซึ่งพัฒนาประเทศก็คือทั้งพัฒนาคุณภาพของทุนมนุษย์ของเราให้มีสุขภาวะ พัฒนาให้มันไม่มีความเหลื่อมล้ำ แล้วก็พัฒนาให้ประเทศเนี่ยมีเศรษฐฐานะที่ร่ำรวยขึ้นนะคะ สามารถเอามาพัฒนาส่วนต่างๆได้ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องไม่ทำให้สิ่งแวดล้อมเราเนี่ยเสื่อมโทรมไป
งานวิจัยมีความสำคัญกับระบบสาธารณสุขแน่นอนนะคะเพราะว่า มันเป็นระบบที่ต้องพัฒนา นั้นการที่จะพัฒนาอะไรเนี่ยเราต้องผ่านการวิจัยขึ้นมาก่อนทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการที่เราให้ต่อ ประชาชนว่าเราจะบริการด้านไหนจะริเริ่มอะไรเนี่ยควรจะต้องผ่านงานวิจัยสนับสนุนพอสมควรเราอาจจะไม่ได้ทำเองอาจจะใช้ งานวิจัยของที่อื่นมาช่วยก็ได้ในส่วนของระบบก็เช่นกันเป็นสิ่งที่ต้องปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาให้เป็นระบบที่มีประสิทธิภาพที่สุด เวลาเราจะกำหนดโจทย์ งานวิจัยเนี่ย มันก็จะต้องให้มันสอดคล้องเขาว่าสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะเราถ้าเรากำหนดโจทย์อย่างนี้มันจะได้รับการสนับสนุนหรือไม่ใช่ไหมคะเขาจะผู้ใหญ่จะเห็นชอบไหมมันถ้าภายใต้แผนทั้งหลายเนี่ยขณะนี้ ประเทศไทยก็มีแผนยุทธศาสตร์ 20 ปี มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติที่เราเรียกว่าเป็นแผนนะแผน 5 ปีเนี่ย ปีนี้ก็ถึงฉบับที่ 12 แล้วเนาะ คือมันก็มีฉบับแรกตั้งแต่พี่ทำงานใหม่ๆนะนี่ก็ทำงานมาจนประมาณ 50 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถึงฉบับที่ 12 แล้วนะคะ ขณะเดียวกันในด้านวิจัยเนี่ยก็ไม่ใช่เพิ่งมีแผน เรามีแผนมาตั้ง ฉบับที่ 9 แล้ว แผนเป็นแผน 5 ปีเหมือนกัน มันของชาติก็เริ่มมานานพอสมควร เพื่อจัดระบบวิจัยของชาติเนี่ยนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่มาจากกระทรวงสาธารณสุขก็มีแผนพัฒนาสุขภาพฉบับที่ 12 ซึ่งกำลังใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งทุกฉบับที่ว่ามานี้เนี่ยมีเรื่องงานวิจัยเป็นนโยบายอยู่แล้วนั้นเพราะฉะนั้นถ้าท่านทำงานวิจัยมันก็ไปตามนโยบาย เพียงแต่ว่าจะทำเรื่องอะไร สิ่งที่กระทรวงสาธารณสุข อยากจะให้แล้วก็ยินดีสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่อง R2R แต่ว่าเราเนี่ยมันอาจจะเนื่องจากว่าเราอยู่ในสถาบันในโรงพยาบาล มันยังไม่มีการเชื่อมต่อท่อไปสู่เรื่องของการนำไปใช้ใน เชิงธุรกิจ สิ่งที่ รัฐบาลนี้หรือกระทรวงสาธารณสุขกำลัง เน้นแล้วก็อยากจะส่งเสริมอย่างมากคือเรื่องการวิจัยสมุนไพรแต่ว่าในส่วนที่พวกเราจะอยู่ในภาคของการใช้ ก็ยังมีเวทีของการวิจัยเหมือนกันว่าทำยังไงมันถึงจะแพร่หลายมันขาดอะไรมันยังไงแล้วทำยังไงมันถึงจะแพร่หลาย ก็เป็นโจทย์ได้เหมือนกันว่า สมุนไพร ถ้าเอาเข้าไปรักษากับโรงพยาบาลเนี่ยมันจะไปได้ดีเพราะอะไรหรือไปไม่ได้เพราะอะไรแพทย์แผนปัจจุบันใช้สมุนไพรได้ไหมอย่างในหลายๆประเทศเขาทำกันหรือว่าต้องมีแพทย์ เฉพาะ สมุนไพรชัดเจนว่าต้องการเร่งให้เกิดเพราะว่า มันเป็นเวทีที่เขามองพร้อมกันก็คือ Thailand 4.0 มุ่งเรื่องเศรษฐกิจและนวัตกรรมเขาก็มามองว่า ผลิตภัณฑ์ของด้านสาธารณสุขเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะ เสริมสร้างเศรษฐกิจอีกอันนึงก็คืออะไรฮะ บริการ Medical Hub Medical Hub ค่อนข้างจะออกไปอยู่ภาคเอกชนเยอะ แต่ถามว่าบริการของเราในกระทรวงสาธารณสุขที่ ให้กับ ที่ทำอยู่ในโรงพยาบาลเราเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจได้ไหมบางที่ก็ได้เหมือนกันนะ มีชาวต่างชาติเข้ามารักษาเยอะเหมือนกันในพวกชายแดนพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โรงพยาบาลชายแดนสรุปก็คือว่า งานวิจัยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการพัฒนา งานของพวกเราไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเพื่อใช้ในสถาบันเองที่เราเรียกว่า R2R หรือเป็นการพัฒนาเพื่อจะช่วยในระดับแก้ปัญหาที่มันเป็นปัญหาทั้งด้านปัญหาสังคมที่มันมีอยู่ปัญหาสุขภาพที่มีอยู่อาจจะใช้ประโยชน์ได้มากกว่าหน่วยงานของเราด้วยซ้ำไปอาจจะไปถึงในระดับ ประเทศแล้วก็ ช่วยไม่เฉพาะแต่สุขภาพอาจจะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจช่วยในเรื่องของความปลอดภัย การสนับสนุนบุคลากรในด้านการวิจัยนี้เป็น ประการแรกก็คือในเรื่องของความก้าวหน้าเนี่ยเขาจะต้องอาศัยผลงานวิจัยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผลงานวิจัยของเขาเนี่ยก็จะต้องมาจากการที่เขาได้ ทำงานวิจัยอาจจะทำเองหรืออาจจะร่วมกันทำเพื่อให้งานที่เขาทำอยู่ มีการพัฒนาดีขึ้นที่เราเรียกว่า R2R คือจาก Routine to Research อย่างนั้นก็เราก็สนับสนุนให้มีการวิจัย เพราะฉะนั้นในทุกหน่วยงานเนี่ยในขณะนี้ก็มีคณะกรรมการสนับสนุนการวิจัยในแต่ละหน่วยงานเช่นในโรงพยาบาลต่างๆก็จะมีกรรมการ วิจัยหรือว่ามีกรรมการที่ดูแลเรื่องจริยธรรมการวิจัยหรือว่ามี เครือข่ายนักวิจัยมีเอกสารที่จะช่วยตีพิมพ์งานวิจัย หลายเรื่องเนี่ยเป็นงานวิจัยของกระทรวงในการพัฒนานโยบายก็ดีในการพัฒนา ยุทธศาสตร์ หรือแม้แต่ว่างานที่เราทำแล้ว สวรสก็จะเข้ามาช่วยในการประเมินโครงการ หรือว่าในการวางนโยบาย สวรสก็จะช่วยว่าพิจารณา ในเชิงที่ว่าจะศึกษาข้อมูล หรือให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการวางนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข เช่นเรื่องของการวิจัยระบบสุขภาพของประชาสุขภาพ สภาวะสุขภาพของประชาชน ก็ใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนของกระทรวงได้ด้วย ช่วยในการวางแผน แล้วก็ยังมาช่วยในเรื่องของการประเมินผล ว่าเราเอาไปใช้แล้วได้ผลเป็นอย่างไร สวรสก็จะมาช่วยทำวิจัยในการประเมิน